สวัสดีค่ะ ดูมุมกว้างกันก่อนนะคะ วันนี้ไม่ได้มาหาคุณปู่หลายวันมาก หลายวันมากๆที่ไม่ได้มาหาคุณปู่นะคะ แล้ววันนี้มีโอกาสได้มาก็แวะมาก่อนค่ะ หนูกินแตงกวาค่ะ ช่วงนี้ก็งดของหวานคุณปู่หน่อยนึงนะคะ วันสองวัน แต่กล้วยก็ยังได้กินเหมือนเดิมค่ะ แต่จะให้กินผลไม้เพิ่มแตงกวามานะคะ พี่ๆ เอ้ยผักผลไม้นะคะ เพราะว่าคุณปู่ถ้าอ้วนกว่านี้ก็
กลับคนเจ้าเลย
<laughs> หมดใช่ไหม เดี๋ยวค่อยเอาแป้งเย็นมาลง ก็กลัวว่าแบบ คือช้างก็มีโรคอ้วนเหมือนกันนะคะ อ่า วันนี้ฝนตกสาดแรงมากเลยค่ะ พี่ๆ ลมก็แรงนะคะ ก็อาจจะมีสัตว์สาดมาบ้านคุณปู่ แล้วคุณปู่ก็เย็นนะคะ
กลับมือเขา
เล่นดินเย็นๆงาก็เลยเปื้อนๆหน่อยนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ พี่ๆ ช่วงประมาณ เอ่อ บ่ายสอง บ่ายสาม สี่โมงเนี่ยฝนตกนะคะ อ่า เดี๋ยวน้องนิก เอ่อ ให้ดูมุมกว้างนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ได้มาหลายวันน้องนี้คุณปู่อยู่ยังไงบ้างนะคะ คุณปู่ก็แฮปปี้อยู่ที่บ้านนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็สะอาดปลอดโปร่งอย่างนี้เลยนะคะ พอดีมีก้อนหนึ่งคุณปู่เพิ่งถ่ายออกค่ะ พี่ๆ ก็เลยว่าเดี๋ยวรีบถ่ายให้พี่ๆดูก่อนเผื่อท่านใด เอ่อ รอดูคุณปู่เนาะนะคะ ก็ป้อนแตงค่ะ นี่ก็คุณปู่มีหญ้า มีอ้อย มีต้นตุงหุงนะคะ อาหารของคุณปู่นะคะ มีสามอย่าง ควานเสือบอกว่าที่ขาดไม่ได้เลยก็คือต้นไม้นะคะ ต้นไม้จะช่วยในระบบย่อยอาหารได้อย่างดีนะคะ ระบบช่องท้อง ก็จะสังเกตได้เลยว่า สังเกตเห็นได้เลยว่าทุกรอบ ทุกวันของคุณปู่จะมีต้นไม้ตลอดนะคะ มาแซมนะคะ แต่ไม่ใช่อาหารหลักนะคะ อาหารหลักก็คือหญ้า แต่ว่าต้นไม้ควานเสือเขาจะตัดหามาให้ทุกวันนะคะ
เอา
บางวันก็ต้นโพค่ะ คุณปู่ชอบกินต้นโพนะคะ
อุ้มอุ้มอุ้ม
<laughs> ไม่อุ้มแล้วหิว
อุ้มแล้วอยู่แล้ว
อ่า
อุ้มแล้วอุ้มแล้วอยู่แล้ว
คุณปู่ก็แน่นเหมือนเดิมนะคะ อ้วนเหมือนเดิมค่ะพี่ๆ <laughs> ตอนนี้ยัง ยังไม่ผอมลง แต่ว่าถ้าในอนาคตต่อไป ถ้าหากตกมันอาจจะผอมลงกว่านี้อยู่นะคะ พี่ๆก็
เออนาย
พี่ๆก็คงทราบเนาะ ช้างเวลาตกมันก็จะผอมลงเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ตอนนี้เขายังไม่ตกมันก็ <laughs> ไม่มีท่าทีจะผอมเลยค่ะ <laughs> อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็อาบน้ำขัดงาให้เขาเหมือนเดิมนะคะ
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
แต่ว่าวันนี้ที่งาเปื้อนๆเพราะว่าเล่นดินค่ะ จ๋าคุณปู่ หัวฟูไม่ได้มาหาหลายวันมากเลยค่ะ หัวฟูติดธุระหลายวันมากเลยค่ะ คุณปู่ค่ะ ไม่ได้แวะเวียนมาเยี่ยมคุณปู่เลยนะคะ วันนี้มีโอกาสมาก็
มุมอยู่
แวะมาทักทายคุณปู่ค่ะพี่ๆ วันไหนเราว่างเราก็มาเนาะ
บูบูนาย
กินอย่างเดียวค่ะ ไม่สนใจ ไม่สนใจใครเลย ฉันจะกินอย่างเดียว
จ้าลูกจ้าโอ้
อืม ยังเคี้ยวอยู่ อ่ะ เดี๋ยวน้องนิกให้ดู เอ่อ แบบว่ารอบๆนะคะ ว่าอยู่ยังไงเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือรอบๆบ้านคุณปู่เลยนะคะ โปร่งๆโล่งๆแบบนี้เลยค่ะ
เนี่ยเราจะให้มันร้อยไหม
ในอนาคตต่อไปควานเสือเขาอาจจะปลูกหญ้าหรือว่าปลูกต้นอ้อยใกล้ๆบริเวณบ้านคุณปู่ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ อาจจะปลูกเป็นต้นหญ้าหรือว่าสวนอ้อยเนาะหน่อยนึงไว้ให้ใกล้ๆคุณปู่นะคะ บริเวณโล่งๆตรงนี้นะคะ นี่ ใจ ตอนนี้ลมมาคุณปู่มีขี้ตาหน่อยนึงค่ะพี่ๆ ขี้ตาติดใต้ตาหน่อยนึงนี่ปกตินะคะ แต่ถ้าว่าขี้ตาที่ไหลแบบอาบแก้มอาบหน้ามาเนี่ย อันนี้ผิดปกติค่ะ
เออ
แต่ว่าถ้าแบบนี้เนี่ยโอเคนะคะ แล้วก็เอ่อ ที่ไม่สามารถมัดคุณปู่ได้ไกลกว่านี้ เพราะว่าถ้ามัดไกลกว่านี้คุณปู่จะถึงบริเวณเหล็กสีเขียว บริเวณที่ลุงอ้วนยืนอยู่นะคะ อ่า จะใกล้แบบเอื้อมถึง เอ่อ เอฟ ซี หรือว่าผู้ที่มาเยี่ยมเยียนคุณปู่นะคะ บางทีอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณปู่รู้สึกหงุดหงิด อาจจะเป็นอันตรายได้นะคะ ต่อผู้ที่มาเยี่ยมชม เราก็ต้อง เอ่อ safety ทั้งผู้คนแล้วก็ตัวคุณปู่ทองใบเองด้วยนะคะ จึงไม่สามารถ เอ่อ
ดูดูดู
ไอ้นี้โซ่ให้คุณปู่ได้ยาวกว่านี้นะคะ แต่ว่าเท่านี้เขาก็เดินกลับไปกลับมาข้างหน้าข้างหลังได้นะคะ ไม่ใช่ว่าสั้นจิ้วลิ้วนะคะ พี่ๆเนี่ยค่ะ คือ มันต้อง save จริงๆนะคะ พี่ๆขอพี่ๆเข้าใจจุดตรงนี้ด้วยนะคะ บวกกับตรงนี้ตอนนี้คุณปู่ก็ มีขี้ไก่ออกมาตรงขมับ บางวันก็น้ำมันไหลนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าอารมณ์ช่วงไหนเวลาไหนเขาจะ หงุดหงิดมากๆนะคะ แล้วก็บางเวลาบางทีควานเสือเขาไปตัดหญ้าอย่างเงี้ยค่ะ อ่า มีแต่แม่ควานอยู่กับคุณปู่ทองใบเนาะอย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆก็อันตรายนะคะ เราก็ต้อง safety ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ
อืม
อ่า อุ้ยดูพุงสิ คุณปู่คะทำไมตุ้มุจังเลย ดูค่ะพี่ๆ ตุ๊ปุกเลยนะคะ
เห็นไหม เออ
ดูค่ะ
อืม
พุงกลางมากเลยคุณปู่ <laughs> ผู้บ่าวมีพุงเหรอคะเนี่ย <laughs> ผู้บ่าวมีพุงนะคะ
มือเนี่ย
<laughs>
เออนาย เออพี่รู้จัก
ถ้าเป็นคนที่เขาไม่ชอบเนี่ย เขาโยนเลยไหมคะลุงอ้วน
ไปอยู่คนครับผม
เขาโยนเลยเนี่ยค่ะ ถ้า ถ้า ถ้าเป็นคนที่เขาแบบ อุ๊ย ฉันไม่โอเคกับเธออะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เขาโยนเลยนะคะ แต่นี้น้องนิกกับลุงอ้วนเขาก็อาจจะไม่ได้รักเต็มร้อย แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เกลียดเราก็ดีแล้วนะคะ <laughs> อ่ แต่ว่าในกรณีที่ควานเขาไม่อยู่แบบนี้นะคะ พอดีตอนนี้ควานเสือเขาไปตัดหญ้านะคะ เราต้องระวังตัวเรามากเลยนะคะ เราก็เข้าใกล้ได้ใน เอ่อ รัศมีในบริเวณที่เราเข้าใกล้ได้นะคะ อ่า ในกรณีที่ควานเขาไม่อยู่นะคะ แต่ในกรณีที่ อ่า ควานเสือเขาอยู่เนาะ อ่า เราอยากจะเข้าใกล้กว่านี้อีกนิดนึงนะคะ ก็ ก็ได้นะคะ แต่ทุกอย่างก็ต้องเป็นในพื้นที่ที่ปลอดภัยทั้งคนและช้างนะคะ ก็ต้นอ้อยต้นหญ้าต้นไม้สลับกันไปค่ะวันนี้นะคะ อาหารสามอย่างเลย มองคุณปู่ทั้งวันก็ไม่เบื่อนะคะพี่ๆ <laughs> ท่านใดเป็นเหมือนกันบ้างคะ วันหยุดยาวที่จะมาถึงสี่วันเนี่ย ท่านใดมาเที่ยวอย่าลืมแวะหาคุณปู่นะคะ คุณปู่อยู่หน้าประตูทางเข้าเลยค่ะ ก็คือขับมาเลยก็เห็นประตูทางเข้าปุ๊บเห็นคุณปู่แน่นอนนะคะ นี่ มองทางซ้ายนะคะ เห็นบ้านคุณปู่แน่นอนจ้า เออ ตาอ้วนกวาด อืออออกคุณปู่ออกมาก่อนนะคะ ก่อนเราจะกลับบ้าน นี่ ควานเสือมาก็อาจจะงงๆหน่อย เอ๊ะ ใครมากวาดอึคุณปู่นะคะ <laughs> นี่ก็เก็บกวาดทำความสะอาดให้คุณปู่นะคะ พี่ๆ คุณปู่ก็ขับถ่ายอึออกมาเป็นปกตินะคะ สีปกติ แล้วก็ก้อนอึไม่มีมูก ไม่มีเมือก ไม่มี เอ่อ อะไรที่มันแสดงออกให้เราเห็นว่าผิดปกตินะคะ ในส่วนของก้อนอึนะคะ อ่า ก็คุณปู่ก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีค่ะ ช่วงนี้ก็ยังบอกไม่ได้ว่าจะพาออกเดินวันไหนนะ ที่แรกว่าจะเป็นวันนี้ แต่ว่าขมับเขายังตึงมากนะคะ แล้วก็ <laughs> แบบบางวันก็แบบแอบมีน้ำมันออกมาด้วย แอบมีแบบขี้ไก่ออกมา คือมันไม่ได้จริงๆนะคะ พี่ๆ มันเป็นอะไรขึ้นมามันไม่คุ้มกันเลยเนาะ ก็วันไหนที่เราชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราค่อยพาคุณปู่ออกเดินนะคะ อืม อืมๆ <laughs> นี่คุณปู่เขาก็รู้นะคะว่าตาอ้วนกำลังเก็บกวาดทำความสะอาดให้เขานะคะ นี่ ก็ถือว่าโอเคค่ะ ไม่ได้เจอกันหลายวันแต่ก็ยังจำตาอ้วนได้นะคะ <laughs> กับน้องนิกจำไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ว่ากับตาอ้วนก็ค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกับคุณปู่อยู่บ้างนะคะ นี่คุยกันรู้เรื่อง <laughs> อ๋อ ให้กินแตงกวาก่อนกลับ ให้กินแตงกวาก่อนกลับครับ แตงกวานี้ล้างแล้วนะคะ นี่กินก่อนจ้า กินก่อน แตงกวาก่อน อาหารก็จะให้คุณปู่เรื่อยๆนะคะ พอดี เอ่อ มันเปียกเฉอะแฉะเนาะ ให้มาทีเดียวก็ มันก็เฉอะแฉะนะคะ พี่ๆ เขายังกินอ้อยอยู่ อืม เขายังกินอ้อยอยู่ ไม่สนใจใช่ไหมคะเนี่ย <laughs> ได้อ้อยลืมแตงกวาเลย อ๋อ คุณปู่รู้ว่า เอ่อ อ้อยมันเปียกนะคะ ก็จะปัดปัดปัดเป็นปกติของช้างนะคะ เขาจะรู้ด้วยตัวเองเลยว่าเปียกหรือว่ามีฝุ่นมีอะไร เขาก็จะปัดเป็นเรื่องปกตินะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยววันไหนมาหาคุณปู่อีก เดี๋ยวจะ ถ่ายให้พี่ๆชมเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้คุณปู่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ